น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ มา เราจะมาหา Spirit Helmet กันเนาะ นี่อยู่ที่ไอ้นี่ เอ่อคลอคอรินดาแพลนนะครับผม เดี๋ยวนะคอรินดาแพลนนี่มัน อยู่ในไอ้นี่เหรอยุคโบราณเหรอเนี่ย อืม นี่ไง น้องโซเฟียสวยมากอะดูดิ อืม ขอขอซาเออ อ่า นี่ไง อยู่นี่เลย อ่า Spirit Helmet เนาะ หืม Spirit Helmet when when I think when I think spirit I think of Corinda อ่า but where it is อ่าก็คือเอลเดอร์บอกว่า อ๋อพอพอได้ยินชื่อ Spirit Helmet ใช่ไหมอะไรที่มันเกี่ยวกับวิญญาณอย่างเงี้ยเขาจะคิดถึงที่นี่ครับ แต่แล้วเขาอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนกันนะ Do I just hear uh, you said Spirit Helmet เฮ้ย ฉันเพิ่งได้ยินนายพูดว่า Spirit Helmet ใช่ไหม เออเออเออซ้ายขวาซ้ายขวาใคร อ๋อไอหมอนี่ใครอะเนี่ย เออคุณเป็นใครเหรอ อืม I am a traveling merchant. Oh, and the spirit helmet just happened to be the most popular for my way. Oh ก็คือไอหมอนี่เป็นนักท่องเออเป็น เอ่อ พ่อค้า เป็นพ่อค้าครับผม เออ นั่นแหละ แต่ว่า อันเนี้ยนะพ่อค้าพ่อค้าที่เดินทางไปทุกทั่วทุกสถานทั่วทั่วทุกสถานสารทิศนะครับอ่าฮะ แล้วก็นะ ไอ้ Spirit Helmet เนี่ยเป็นของที่เขาขายดีมากด้วย อืม อ่า แล้วนี่คุณจะขายมันให้ฉันสินะ แน่นอน Well, actually I would I would if I could อ้าว มันบอกว่าเออ มันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันถ้าเกิดมันขายได้ มันก็อยากจะขายให้อะนะหืมเกิดอะไรขึ้นเหรอ อืม อ๋อ ก็คือมัน Spirit Helmet เนี่ยมันแบบว่า popular มากครับผม ขายไปจนเกือบหมดแล้วเนี่ย อืม อ่า เราต้องไปหา เราต้องไปหา material ให้เขา เออ แล้วเขาจะได้ทำขึ้นมาใหม่ อ่า อ่า เพราะว่าขายดีเกินไปใช่ไหมของ ของเลยขาดตลาดเขาเลยแบบว่าอยากได้ไอ้นี่ เอ่อวัตถุดิบมาสร้างขึ้นมาใหม่ อ่า จะได้เอ่อจะได้ขายดีขึ้น อืม อยากได้วัตถุดิบเพิ่ม เออ เออสรุปก็คือฉันยังไม่ไม่สามารถซื้อมันได้เลยนะ Well, I have them but only a few, so how about we make a deal? อ่าคือคือฉันก็มีมันนะ แต่ว่าตอนนี้มีมีเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น แล้วทำทำไมเราไม่ทำการค้าขายกันล่ะฮะ If you can bring me the spirit uh catalog uh crystal need to make them, I will trade. อ่าเราก็ต้องไปหา Spirit Crystal เพื่อมาแลกกับ Spirit Helmet ครับผม โอเค เข้าใจแล้ว อืม You get a a helm of free uh, a helm for free. I will secure more stock and win-win situation. อ่าก็คือนั่นแหละ เราก็จะได้ไอ้หมวกนี้มาฟรีๆใช่ไหมแล้วไอ้นี่ก็จะได้ เอ่อไอ้นี่ เอ่อ วัตถุดิบมากพอที่จะที่จะทำหมวกนี้ขึ้นมาใหม่จะได้แบบว่า มันมันจะได้ไม่หมดไอ้นี่เนาะ เออ จะได้ไม่หมดสต็อกเนาะเออไม่หมด คลังเออมันก็เลยแบบว่าเออเราสองคนนี่ชนะทั้งสองฝ่าย อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า so how about เขาบอกว่าเออ ประมาณว่า สู้ๆนะ <laughs> เอโดบอกแน่นอนเออ so how about how would one about getting the อ๋อเอลโดถามว่าแล้วจะไปหาไอ้ นี่มาจากไหนเอ่อวัสวัตถุดิบเนี่ยอืม เออก็อย่างที่ฉันบอกไปอะนะมันไอ้วัตถุดิบนี่ชื่อ Spirit Crystals Spirit อ่าก็คือมันเป็นของมอเออมันอยู่ ไม่ใช่สิ monster ที่เนี่ยมันมีอยู่อ่า อ่าเราก็ต้องไปจัดการ monster แถวนี้เพื่อเอา Spirit Crystal มา อ่ามันมันแล้วแต่วันด้วยนะ โอ้แต่วันแล้วก็เอ่อธาตุของวิญญาณด้วย มี อ่าก็คือบางตัวให้ Spirit Crystal ที่แบบว่ามีธาตุที่แบบอ่อนแอครับผม บางตัวก็มีธาตุที่แข็งแกร่งเลยทีเดียว อ่า แล้วบางตัวก็แบบแพ้ธาตุกันอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม โอ้ แสดงว่าสปิริตบางตัว อืมก็คือ monster แถวนี้บางตัว เพราะเหตุเพราะเหตุผลที่พูดมาข้างบนนะครับ เขาบอกว่า มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ drop ไอ้คริสตัลนะ แต่บางทีมันอาจจะแย่กว่านั้นอีก เพราะเพราะว่าไอ้วินไอ้พวกนี้มันอาจจะกลายเป็นว่าบ้าคลั่งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างงี้ อ๋อ แล้วฉันจะทำไงล่ะ เออ เราเราไม่เป็นไรหรอก Make if you don't make a mistake at the order you can get the crystal อ่าก็คือถ้าเกิดเรามัน เราไม่เป็นไรถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาอะไร เราต้องได้มันมาแน่นอน อืม อ่าเราต้องตามตาม step นี้ครับผม ถ้าเกิดทำตาม step นี้ได้เราจะได้คริสตัลมาแน่นอนครับผม First would be fire spirit อ่า fire spirit crystal. Next would be wind followed by water. This time you better not get oh not get earth อ๋อ ก็คือตีไฟก่อน ตีตีไฟแล้วก็ไป wind เออตีไฟไปลมแล้วก็ไปน้ำอย่าไปอย่าตีไอ้นี่อย่าตีดิน เพราะช่วงเวลานี้อ่า อ่า เข้าใจใช่ไหมอย่าลืมล่ะ เข้าใจแล้ว อืม since this uh uh aura aura in the place where the spirit are look at them carefully before you challenge them อ่าคือต้องดูสีก่อนด้วย เออ เขาจะบอกสีไว้ อ่า they are strong they will be they will have a hard time เออ you will have a hard time if you don't take the right component อ่าก็คือนะ พวกนี้มันค่อนข้างแข็งแกร่ง อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้ดี ถ้าเกิดเราเลือกคู่ต่อสู้ผิดแล้วก็ซวยแน่นอน อ่า โอเค get it อ่า ขอบใจมากนะสำหรับที่บอก เออ กับข้อมูลที่บอกมา ฉันไปละ อืม อ๋อ เอ๊ะ คือมันบอกว่าจะมีสีอยู่นี่ เดี๋ยวๆลองเช็คดูซิไหนสี โอ้ ไม่ไม่นี่มันดิน อ๋อ อ่า อืม อ้าว อ๋อ เป็นสีอย่างนี้ อืม แต่ผมคิดว่านะครับ ไม่จำเป็นก็ได้ตีไปแม่ง <laughs> ตีมันไปให้หมดทุกคนเลยอะแหละ อ๋อ นี่มันน้ำ อ้าว แล้วผมลงมาทางนี้ไหมอะ จริงๆแล้วตีมันไปให้หมดเลยครับ อืม อืม นี่ เขาบอกว่าเริ่มจากไฟก่อน อืม อ่า ก็คือไอ้นั่นบอกว่า you know, collect the this most เอ่อ this is first spirit อ่า เนี่ย เขา เขามีไอ้นี่ มี มี มีบอกไว้ด้วย อ่า ก็คือตีไฟก่อน แล้วลม แล้วก็น้ำ อืม ปะ เฮ้ย เลเวลเก้าสิบ เฮ้ย เก้าสิบเลยเหรอ สวยแล้ว เก้าสิบเลยเหรอ โอ้โห อืม อือหือยังชนะอีก ยังชนะอีกนะ เออดีนะโซเฟียอยู่ โอ้ alright we got a bunch of crystal uh, the mention said first would be fire crystal next would be wind followed by water อ่าอืมเน้นย้ำเหลือเกินนะ เอ้า มีงี้ด้วยเหรอ อืม อืม พูดเหมือนเดิมเป๊ะ อ่า เหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะ เอ้ยเดี๋ยว วินก่อนนี่หว่า กรรม ผม พลาดว่ะ เออ วิน จ้างมัน อย่าพึ่ง อืม วิน เออ ไหนดูสิผมผิด นั่นไงไม่ได้ไม่ได้มอนส์ อ่า อ่า โอเค อ่า โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าเกิดไม่ทำตามออเดอร์ที่มันให้มาจะไม่ได้คริสตัลเลย <coughs> อืม ตาลุย อ๋อ ไม่ resist ด้วยฮะ Lunatics เป็นอะไร resist win นี่ โห ไม่ต้องใช้หรอกนะเนี่ย อื ม เอ้า เฮ้ย เริ่มใหม่เลยเหรอ เอาจริงดิ ถ้าเกิดพลาดทีเดียวนี่เริ่มใหม่เลยเหรอ กรรม เอาจริงดิ อืม แต่ยังไงก็ได้ไฟมาอันนึงอ่ะ อืม อืม ก็คือเราบอกว่า อ้าว เราเอาคริสตัลกลับมาให้นายแล้ว อย่างที่นายบอกแล้วนะ อันนี้บอกว่า อ้าว job well done ทำได้ดีมาก ไหนขอดูหน่อยดิ อืม อ่า คือเราได้คริสตัลมาจริง แต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ดีนักหนาอะไร อ่า If this what you offer this is the best we able to get you อ่า อันนี้บอกว่า เออ ถ้าเกิดนี่คือสิ่งที่นายเอามาให้ฉันได้แล้วก็ อ่า อย่างนั้นก็เอาอันนี้ไปละกัน อ่า อ่า ก็คือนะไม่ใช่หมวกที่ดีอะไรนัก อ่าฮะ but I guess this is better than nothing แต่ยังไงยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย อ่า damage damage speed uh, spirit helmet อืม อืม โอเค no no I เออเราเราบอกว่าเออขอบใจที่ช่วยนะ แล้วนี่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร I should be thank to you แล้วฉันควรจะเป็นคนที่ขอบคุณนายซะมากกว่า if you do if if you even need another helmet อะฮะ bring me the crystal I will give you one อ่าก็คือนะ ถ้าเกิดอยากได้หมวกอีกแล้วก็เอาไอ้นี่มาให้ฉันฉันจะเอาหมวกให้นาย อืม ก็ครับ อ่านให้ดีเนาะ แล้วก็ทำตามสิ่งที่มันบอกไว้ให้ดี โอ้โห เซ็ง ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิด break order ปุ๊บ ต้องกลับไปทำใหม่เลย อืม โอเคครับผม สำหรับ Spirit Helmet ก็อย่างนี้เนาะ อย่างที่เห็นครับ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ